การศึกษาคือหลักฐานของทุกสิ่ง มูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลจับมือมติชน สร้างโอกาสทางการศึกษาครั้งใหญ่ มอบหนังสือ สี่ร้อย เล่ม พร้อมทุน สนับสนุน หนึ่งแสน บาท ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตชด ถึง สิบ แห่งทั่วประเทศ แต่ทำไมต้องเป็นโรงเรียนตชด และอะไรคือความสำคัญของการสนับสนุนการศึกษาในพื้นที่ชายขอบ ตามไปเจาะลึกเบื้องหลังโครงการดีๆนี้กันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารสำนักงานบริษัทมติชนจำกัด มหาชน เขตจตุจักรกรุงเทพได้เกิดภาพความร่วมมืออันน่าประทับใจพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะตัวแทนมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ได้ส่งมอบหนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์มติชนจำนวน สี่ร้อย เล่ม พร้อมทุนทรัพย์สนับสนุนอีก หนึ่งแสน บาท ให้แก่โรงเรียนตชดจำนวน สิบ แห่ง โดยมีนายขันชัยบุญปาน ประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัด มหาชน และนายปราบบุญปาน กรรมการผู้จัดการบริษัทมติชนจำกัด มหาชน พร้อมคณะผู้บริหารร่วมเป็นสักขีพยาน โครงการนี้มีเป้าหมายหลักคือ การติดอาวุธทางปัญญา ให้แก่เยาวชนในพื้นที่ห่างไกล โดยการมอบโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันผ่านหนังสือ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งโรงเรียนตชดทั้ง สิบ แห่ง ที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายสาร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมัธยมพระราชทานนายาว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเรศวรบ้านหวยโศก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากุ่ม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหิน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทอง พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วกล่าวถึงความสำคัญของโครงการนี้ว่าสื่อมวลชนอย่างมติชน เป็นสื่อที่มีมาตรฐาน และมีความเป็นมืออาชีพที่คุ้นเคยมานานกว่า ยี่สิบ ปีการสนับสนุนครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแน่นอนหนังสือที่มอบให้ส่วนใหญ่เป็นหนังสือที่หลากหลายเช่นนิทานสองภาษา ประวัติศาสตร์ หนังสือเสริมทักษะปฐมวัย วรรณกรรมเยาวชนและสารคดีวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นหนังสือที่สามารถเก็บรักษาและส่งต่อความรู้ได้ยาวนาน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมต้องเป็นโรงเรียนตชด เพราะอะไรโรงเรียนเหล่านี้ถึงมีความสำคัญ พลตำรวจเอกอดุลได้อธิบายว่าโรงเรียนตชดกว่า สองร้อย แห่งตั้งอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ป่า ซึ่งการเข้าถึงการศึกษาเป็นไปได้ยากการส่งเสริมหนังสือให้เยาวชนในพื้นที่เหล่านี้ จึงเป็นการสร้างประโยชน์ในระยะยาว และเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันทำให้เยาวชนเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของชาติได้ในอนาคต เมื่อถูกถามถึงบทบาทของตชดที่ไม่ได้มีเพียงแค่การรักษาความสงบแต่ยังรวมถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษาพลตำรวจเอกอดุลกล่าวว่าการศึกษาคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการให้โอกาสทางการศึกษาที่ดีแก่เยาวชน จะช่วยให้พวกเขามีศักยภาพในการพัฒนาตนเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นได้ท่านยังยกตัวอย่าง ประสบการณ์ส่วนตัวที่เติบโตมาจากเด็กต่างจังหวัด และได้รับการศึกษาจนสามารถเข้าเรียนในส่วนกลางและต่อยอดไปจนถึงระดับปริญญาเอกได้ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนในโรงเรียนเหล่านี้ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่าง การสร้างภูมิปัญญาในพื้นที่ชายขอบ จะสามารถลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำได้อย่างแท้จริงหรือไม่ บางคนอาจมองว่าการศึกษายังไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นเศรษฐกิจสังคม และการเมืองที่ต้องได้รับการแก้ไขควบคู่กันไปด้วย ด้านพลตำรวจตรีเจนรงค์ ทรงเสถียร ผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ในฐานะผู้แทนพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ ฐากูลปุญญศิริ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พบชตชด กล่าวว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะการอ่านหนังสือจะช่วยส่งเสริมทักษะการอ่านปัญญาและจินตนาการของเด็กๆ โดยโรงเรียนนำร่องทั้ง สิบ แห่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลาง และจะมีโครงการต่อเนื่องเพิ่มเติมเข้ามาอีกในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว ท่านผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ ท่านคิดว่าการสนับสนุนการศึกษาในพื้นที่ชายขอบมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างไร และท่านมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้เลยครับ